ครับครับสวัสดีตอนสายๆครับผม ครับวันนี้อยู่ที่ ลาน เทพประธานพรครับผม คือเทพประธานพร เป็นลาน ออกกำลังกายจุดหนึ่งครับแถวแถวสถานีตำรวจครับผมที่โล่งครับ คือ ถ้าสิเว้าอีกนั่นหนึ่งคือ ลานข้าวพาแรงครับงานเทศกาลออกพรรษาเพิ่นสิจัดลานข้าวพาแรงอยู่นี่ครับ นี่ครับคือเวที ครับกับบรรยากาศท้องฟ้าเปิดครับวันนี้ก็ได้ครับ อากาศแจ่มใส ครับผม ครับนี่ครับเป็นทางจักรยานครับผม เส้นหนึ่งที่ยื่นออกมา ออกริมโขง นี่ เทพประธานพรครับผม จะโบะ จะโบะ เทพประธานพร อีกจุดหนึ่งครับที่สวยงามมากๆครับผม นี่ครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ เวลา 10:15 น.ครับ 10:15 น.ครับ อากาศ เปรี้ยงป้าง
มีภูเขาค่ะ
ครับ
เป็นแลนด์มาร์คอีก แห่งของนครพนมค่ะ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝาก ตามมาเด้อค่ะสวัสดีค่ะ วิว มาแล้ว ของ ที่ นั่นค่ะ นอนนครพนมหนึ่งคืน อายุยืน1 ปี
น้ำมันเป็นคลื่นเป็นนี่ผ้า
แม่นค่ะ
มันจะเป็นคลื่นน้ำแห้งมั้งนี่ คือกันคือทรายอะนะเห็นบ่ เพราะว่าน้ำน่าสิตื้นเลยเดี๋ยวนี้ คือว่าคลื่นลมบ่ นี่ครับเป็นคลื่นครับเห็นบ่ครับ
โอ้เย็นเลย
เป็นคลื่นครับลมแห้งดีครับวันนี้ครับ
แรง แรงนะคะบรรยากาศแรงหน่อย
ลมแรงลมแรง ลมแห้งดีครับ ลมแห้ง อากาศตอน 10 โมงกว่าๆครับ เกือบ 10 โมงครึ่งครับ เว้นว่าง พักจากการเก็บเกี่ยวก่อนวันนี้ครับ หยุด ซุ้มเทพประทานพร ครับ ครับแต่ละซุ้มทางเข้าออกทางจักรยาน ลานทางเชื่อม ครับ ประตูเทพประทานพร ครับ ทางจักรยาน เสร็จนี่ฮอตแลนด์มาร์กไปแล้วครับ ไปถึงแลนด์มาร์กเลยครับ ทางเชื่อมทางหลัง ส่องประตูเทพประทานพร ระเบียงทรงโขง ครับบรรยากาศตอนนี้ครับผม 10 โมงกว่าๆครับ อันนี้คือ ถนน คือว่าอะไรสะพานยื่นออกมาครับมีเส้นทางจักรยานอ้อมครับผม นี่นะครับมันเห็นยื่นออกมาทางไกลๆโอ้ยเห็นมาก ลานพญาศรีสัตตนาคราชครับเนี่ยไกลๆ ครับเป็นจุดครับของเมืองนครพนมครับมื้อนี้รู้สึกว่าลมแรงหน่อยครับ ครับบรรยากาศ ลมแรง ซิวกะวิว ทาง ที่ลงมานะครับ ได้ยินเสียงลมป่ะครับ ลมวิววิวอยู่เลย แต่ก่อนนี่ก็เป็น บ่มีหยังนะครับ อันนี้เป็นบูรณะเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวครับผม สร้างยื่นต้อนรับนักท่องเที่ยว ครับบรรยากาศตอนนี้ ที่นครพนมครับ บ้านเก่าๆครับ แต่สมัยโบราณครับบ้านหลังนี้ครับ ซุ้มเทพประทานพรครับ นี่สโลแกนในซุ้มครับผม เห็นไหมครับ นอนนครพนมหนึ่งคืนครับผม มีด้านนี้ครับ อายุยืน1 ปีครับผม สโลแกน นอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืน1 ปีครับ ถ้านอนปีหนึ่งอะ อายุยืนจากปีก็บวกเอานะครับเด้อ อันนี้ก็ เป็นสโลแกนซื่อๆนะครับ แต่บรรยากาศนี่ชิลๆเลยครับผม คืออากาศดีครับ นี่ครับวันนี้รู้สึกว่าลมแห้งเนี่ย ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ทางจักรยานครับ ครับ นี่ครับ ทางจักรยานครับ ช่วงนี้ครับ มี จักรยานปั่นอยู่ครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ YouTube ใหม่ครับคนนครพนมครับผม บรรยากาศนครพนมตอนนี้ครับ นี่ครับ 10 โมงกว่าๆครับ วันนี้มาธุระก็เลย แวะมาถ่ายบรรยากาศนครพนมตอนนี้ให้ชมครับลมแห้งครับผมเป็นคลื่นๆนะครับผม ลมกับบรรยากาศ สวยครับครับกราบสวัสดีครับผม